กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอีกพี่น้องหลังจากที่แพรวพราวแสงทองได้เดินทางกลับอุบลนะคะมือมือสองมือที่ผ่านมาแต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าพี่น้องคะเพราะว่าทางด้านแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์แบบนี้กลับไปทำงานก่อนเด้อ bye bye ยโสธรบ้านหลังน้อยๆของแพรวพราวกลับมารอบหน้าพร้อมการออดิชั่นนักร้อง ฮ่องเต้เฝ้าบ้านนะลูกฮ่องเต้ก็คือน้องหมานะคะพี่น้องคะแล้วแพรวพราวแสงทองก็ออกมาถ่ายรูปนะคะหน้าบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่มาตอนอยู่กับแม่เทพเป็นบ้านหลังที่แพรวพราวแสงทองสร้างขึ้นมานั่นแหละพี่น้องคือบ้านหลังนี้นะคะขออนุญาตนะคะ นี่พี่น้องภาพนี่แล้วกับโพสต์แคปชั่นแบบนี้บอกว่าบ้านหลังน้อยๆของแพรวพราวแล้วก็ทำเอาหลายๆคนพี่น้องที่นี่ สงสัย เอา ทำไมยังใช้คำว่าบ้านของแพรวพราวเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับประกาศแล้วประกาศขายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แจ้งย้าย ทางผู้อยู่เป็นที่เรียบร้อยทางผู้อาศัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ให้ย้ายออกออกภายในสิ้นเดือนนี้แม่นบ่พี่น้องตามที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้า แต่ทำไมแพรวพราวแสงทองยังโพสต์บอกว่าเป็นบ้านของแพรวพราวแล้วกลางเดือนหน้าจะกลับมาอีกเรื่องนี้แหละก็เลยทำเอาหลายๆคนงงพี่น้องว่าอ้าวแล้วสรุปยังไงขายจริงหรือเปล่า อะไรยังไง พี่น้องคนก็เลยมีคำถามขึ้นมาในใจว่าสรุปแล้วจังใด ได้ขายหรือบ่ได้ขายอีหลีบ่เป็นเรื่องจริงบ่อันนี้คือคำถามของเหล่า เอฟ ซี ที่ยังไม่เข้าใจนะคะเรื่องนี้พี่น้องคะทางด้านผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเพิ่นกับประกาศออกไปทั่วโซเชียลแล้วว่า ประกาศขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตรงนั้นแล้วก็แจ้ง ไปทางเจ้าหน้าที่แล้วว่าให้ผู้อาศัยย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้ แบบนี้แม่พี่น้องคะจากที่แพรพราวโพสต์แบบนี้นะคะหลายๆคนเข้ามามาคอมเมนต์พี่น้องคะบอกว่าเลิศค่ะแพรวพราวไม่ใช่คนธรรมดานะขอบอกคิดผิดคิดใหม่ค่ะ โหมดบทโหดนางก็มี ไม่แน่จริงนางไม่มาอยู่ถึงจุดนี้หรอกว่าสันพี่น้องนี่คือคอมเมนต์เด้ค่ะแล้วต่อมาอีกนะคะ ก็บอกว่ารอชมค่ะเราไม่ใช่ เอฟ ซี ใครแต่อยากดูตอนจบขอแต่ละฝ่ายว่าใครผิดใครถูกอันนี้คือคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ อ่าเดินทางปลอดภัยนะคะ เลิศเงียบชัดเจนนะคะสำหรับคอมเมนต์พี่น้องคะคุณบอกว่าเลิศเงียบชัดเจนสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะอันนี้คือกระแสคอมเมนต์พี่น้องคะหลังจากที่แพรวพราวออกมาโพสต์แบบนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่างคนต่างคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ เงียบเรียบง่ายแต่มั่นคงเดินทางปลอดภัยนะคะลูกนะคะพี่น้อง จำคลิปแรกที่เห็นเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนกับบ้านหลังนี้ที่บอสแพรวอาบน้ำให้ฮ่องเต้ขอให้ทีมงานเดินทางปลอดภัยพระคุ้มครองนะคะอ่าพี่น้องคะนี่คือคอมเมนต์นะคะที่เขามาแสดงความคิดเห็นค่ะสำหรับ แพรวพราวแสงทองแล้วคือพี่น้อง หลายๆคนก็เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองคนนะคะงานนี้พี่น้องคะทางด้านพระเอกซันวงศธรนะคะเพิ่นก็ได้เดินทางมากับแพรวพราวแสงทองนะคะมาเยี่ยมบ้านที่ยโสธรแล้วกับไปเยี่ยมอาจารย์สมุนไพรน้ำนะคะซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้แรกผู้สอนร้องสอนล่ำให้กับแพรวพราวแสงทองนะคะที่เพิ่นอ่าบ่สบายอาการหนักนั่นแหละพี่น้องแล้ววันนี้นะคะแพรวพราวแสงทองก็ได้โบกมือลาอ่ายโสธรกลับไปกรุงเทพเพื่อลุยงานต่อแต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นอ่า ปริศนาสำหรับหลายๆคน ว่าสรุปขายจริงไหมเพราะว่า เห็นแพรวพราวออกมาโพสต์แบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดหลายคน ยังมีความสงสัยว่าสรุปแล้วขายจริงไหมอ่าถ้าขายจริง แกล้งย้ายไปแล้วทำไมแพรวพราวยังมาโพสต์อีกว่าเป็นบ้านของแพรวพราวแล้วแพรวพราวก็จะกลับมาอีกภายในกลางเดือนหน้าอะไรยังไงอันนี้ก็คือเรื่องที่หลายๆคนจับตามองนะคะพี่น้องคะเรื่องนี้ สิจบแบบใด สิลงเอยแบบใดล่อรุ่นตอนต่อไปพี่น้องคะสำหรับเรื่องเล่าที่เป็นประเด็นเป็นกระแสเป็นดราม่ายาวเหยียดมาถึงปีสองปีคิดว่า คงสิมีมือใดมือหนึ่งที่จบนะคะพี่น้องคะอันนี้เฮากันลุ้น ลุ้นอย่างเดียวพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับแพรวพราวแสงทองกับน้องซันวงศธรนะคะที่อย่างน้อยเลยทางแพรวพราวแสงทองก็ยังมี คน อย่างพระเอกน้องซันนะคะที่ อยู่เคียงข้างบ่ว่าสิเจออีหยังหนักหนาสาหัส ก็ยังมีคนที่อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองเสมอสำหรับพระเอกสั้นแล้วเพิ่นเป็นคนที่ คิดนำแพรวพราวเป็นห่วงเป็นใย อยู่ใกล้ให้ความสุขกับแพรวพราวแสงทองกับเด็กๆด้วยนะคะทางด้านพระเอกซันบอกเลยเป็นคนที่น่ารักเพิ่นอยู่ในครอบครัวใหญ่ที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคะแล้วตอนนี้ทางด้านพระเอกซันวงศธรนะคะกับเป็นอีหยังที่ให้เห็นถึงความเก่งความสามารถของทางด้านซันวงศธรนะคะทุกมือนี้เก่งขึ้นแห้งค่ะความพยายามความคิดความอ่านของเพิ่นเก่งความสามารถของซันวงศธรไม่ได้อยู่แค่นั้นเดี๋ยววันที่แปดที่เก้านี่พี่น้องคะ รอดูว่าพระเอกซันวงศธรจะมีเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะไรให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นได้เว้าออกไปแล้วเด้พี่น้องคะว่าวันที่แปด ที่เก้าที่จะถึงนี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ รอติดตามพี่น้องคะว่าทางด้านซันวงศธรเพิ่นสิออกมาประกาศข่าวดีอีหยังแล้วหลายๆคนจับตามองพี่น้องคะว่าเป็นข่าวดีอะไร กี่ข่าวอีหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ซึ่งขอบอกว่าเป็นอีหยังที่ แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เอส พี จับตามองแล้วก็ล่อลุ้นเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองคนบ่ว่าสิเป็นแพรวพราวแสงทองพระเอกซันวงศธรเป็นอีหยังที่น่ารัก เข้าคู่กันแล้วคือน่ารักบ่ว่าสิเดินทางไปไสมาไสก็คือเดินไปด้วยกันจับมือกันเหนียวแน่น อันนี้คือสิ่งที่ อ่าเข้ามาเติมเต็มเพิ่นเอิ้นว่าเข้ามาเติมเต็มบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นไม่มีอ่าบ่ไหวหวั่นพี่น้องถ้าบ่หนักแน่นจริงก็คือเดินร่วมทางไปกับแพรวพราวแสงทองเนี่ยหาหายากพี่น้องหายากอีหลีสำหรับคนที่เข้าใจ เจอกับกระแสดราม่าทุกมือทุกมือแต่ละมือบ่มีอิหยังเบาเลยสำหรับแพรวพราวแสงทองเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสดราม่าถาโถมมากๆแต่ก็ยังมีพระเอกซันที่เข้าใจทุกเรื่องราวและก็ครอบครัว ของพระเอกซันด้วยบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพระเอกซันวงศธรเพิ่นกะเข้ามาให้กำลังแรงใจทางด้านแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ